อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะวันนี้นะคะนักเรียนก็จะมาพบกันกับครูการเช่นเคยนะคะในรายวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเรียนในวิชาสังคมนะคะนักเรียนเตรียมหนังสือให้พร้อมเลยนะคะแล้วก็เปิดเอกสารใบงานที่ครูการแจกไปนะคะ หนังสือวิชาสังคมนะคะนักเรียนเปิดไปในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ดค่ะ อ่าพอเราเปิดไปในหน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะคะเราจะเห็นว่าวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะเรื่องใหม่ที่ว่าก็คือเป็นเรื่องของวิชา เศรษฐศาสตร์นั่นเอง อ่าบางคนนะคะและหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะวิชาเศรษฐศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับอะไรทีนี้ครูการต้องบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆค่ะและเป็นวิชาที่ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะอ่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการผลิตอ่าการจำหน่าย การอุปโภคบริโภคนะคะ หรือเราจะบอกว่าวิชาเศรษฐศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่ จัดสรรทรัพยากรของมนุษย์ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าทรัพยากรที่มันมีอยู่บนโลกนี้มันมีจำกัด นะคะแต่มนุษย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและมนุษย์มีความต้องการแบบไม่มีขีดจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ทรัพยากรนี้เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์นะคะอันนี้คือวิชาเศรษฐศาสตร์ ทีนี้วิชาเศรษฐศาสตร์จะมีหน่วยการเรียนรู้ย่อยอยู่ทั้งหมด สามหน่วยการเรียนรู้นั่นเองค่ะซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าและบริการอ่าเป็นหน่วยการเรียนรู้แรกเลยนะคะที่เราจะได้เรียนกันนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สอง อ่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะจะเป็นเรื่องของ หน้าที่เบื้องต้นของเงินนะคะเห็นไหมคะครูการบอกแล้วว่าทุกอย่างในวิชาเศรษฐศาสตร์เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะและเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทุกคนนะคะอ่ะเรามาดูเลยนะคะ อ่าเรามาดูคำว่าการเลือกซื้อสินค้าและบริการกันนะคะครูการเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะเคยได้ยินคำว่าสินค้าและบริการ นะคะนักเรียนมักจะพูดติดปากว่าสินค้าและบริการสินค้าและบริการแต่ถ้าสมมติว่าครูการจะถามว่าสินค้าคืออะไร อ่าเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนตอนนี้นะคะมีคำตอบไว้ในใจให้ครูการแล้วนะคะว่าสินค้าคืออะไร อ่าเรามาดูกันค่ะสินค้าก็คือสิ่งที่จับต้องได้ นะคะสามารถนำมาซื้อขายหรือว่านำมาแลกเปลี่ยนกันได้ นะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะอันนี้ครูการยกตัวอย่างมามีบ้านนะคะมีรถ มีเสื้อผ้าแล้วก็มีอาหารนั่นเอง อ่ะทีนี้วันนี้ครูการมีคำถามมาให้นักเรียนนะคะคำถามก็คือสินค้าที่นักเรียนใช้จ่ายในแต่ละวัน มีอะไรบ้าง อ่านักเรียนลองนึกถึงสินค้าที่เราใช้อยู่ทุกวัน ในฐานะที่นักเรียนเป็นนักเรียนค่ะ สินค้าที่นักเรียนใช้อยู่ทุกวันมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวคุณครูการลองให้คิดก่อน อ่าบางคนอาจจะบอกว่าหนูมาโรงเรียนทุกวันมาถึงโรงเรียนหนูมากินข้าว อ่ามากินข้าวข้าวก็คืออาหารนั่นเองนะคะจัดเป็นสินค้า อ่ามองดูรอบๆตัวของนักเรียนค่ะบางคนบอกอ้าวหนูพายกระเป๋านักเรียนมาอ่านั่นก็คือสินค้านะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าอ่ามองดูรอบกายของตัวเองนะคะรอบกายของตัวเองก็คือรองเท้า อ่าเครื่องแต่งกาย กระเป๋ากล่องดินสออะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้านะคะและเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับนักเรียนเลยนะคะ อ่าเรามาดูต่อค่ะ คำว่าบริการ นักเรียนลองให้ความหมายของคำว่าบริการดูค่ะ นักเรียนเข้าใจคำว่าบริการว่าอย่างไร อ่ะเดี๋ยวครูการลองให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ เชื่อว่าหลายคนอ๋อหนูมีคำตอบในใจแล้วบางคนบอกว่าอ๋อหนูเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ปสาม อ่านักเรียนมาดูกันค่ะ บริการก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตน แต่เป็นกระบวนการหรือกิจกรรมต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่ผู้ที่ต้องการใช้ กับผู้ให้บริการ นะคะครูการยกตัวอย่างมาก็คือเรื่องของ ร้านตัดผม นะคะ อ่า ร้านอาหารหรือโรงแรมนั่นเอง นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า สินค้าและบริการเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไรเพราะเราชอบพูดติดปากว่าสินค้าและบริการนะคะ สินค้าและบริการเหมือนกันก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ หรือผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค มันต่างกันอยู่ตรงที่คุณลักษณะค่ะคือ สินค้าสามารถจับต้องได้ อ่าสินค้าคือสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะ เช่นอ่ะใกล้ตัวเราอีกแล้ว โทรศัพท์มือถือ เก้าอี้ ปากกา แต่ส่วนบริการคือไม่สามารถจับต้องได้ ก็คือการฟังเพลง การดูภาพยนตร์ การท่องเที่ยวนะคะ ก็คือมันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนอยู่ในใจของเรานั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆนำใบงานตัวนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่า ตัวนี้ อ่า เอาขึ้นมาหรือยัง อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ อ่า เมื่อนำขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่สิบสี่เลยนะคะ เปิดไปเลย เด็กๆก็จะไปเห็นใบงานวิชาสังคมค่ะ เป็นเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าและบริการนั่นเองนะคะ อ่ะ ดูหน้าตาของมันก่อน อ่ากฎกติกาของเราคือนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ตอบคำถามให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำใบงานกันนะคะ ครูการมีคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆมาให้เด็กๆได้ศึกษาไปพร้อมกันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะชมหรือยังคะ อ่า ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ช่องสอนพ่อเล่นคอมนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับการสรุปเนื้อหาวิชาสังคมศึกษา สาระเศรษฐศาสตร์นะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะครับ อี พี แรกเราดูความหมายของสินค้าและบริการไปแล้วนะครับ อี พี นี้เราจะมาดูปัจจัยนะครับ ว่าอะไรมีผลในการเลือกซื้อสินค้าและบริการนะครับ ไปดูกันเลยครับ จริงๆเรื่องนี้ดีมากนะฮะ ไม่ใช่แค่เด็กที่เรียนนะครับ ผู้ใหญ่อย่างเราที่ทำธุรกิจก็เรียนได้นะครับ หนึ่งนะครับ รายได้นะครับ รายได้แน่นอนครับ มีผลต่อการซื้อสินค้าของคนแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะดูความหมายนะครับ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณมีรายได้สูง ก็เลือกกินไก่ทอดตามห้าง อย่างเช่นพวกแบรนด์เคฟ เค เอฟ ซี อย่างนี้นะครับ แต่หากคุณมีรายได้ต่ำ คุณก็อาจจะกินไก่ทอดตามตลาดชิ้นละห้าบาทสิบบาทอย่างนี้นะครับ ซึ่งความชอบหรือว่าความจำเป็นก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับ เรามาดูความหมายนะครับ รายได้หมายถึงตัวที่กำหนดความจำเป็นในการบริโภคนะครับ หากผู้บริโภคมีรายได้สูงย่อมต้องการบริโภคสินค้าและบริการคุณภาพดีนะครับ เช่นใช้รถยนต์ราคาแพงๆนะครับ แต่หากผู้มีรายได้น้อยนะฮะ จะบริโภคเฉพาะสินค้าและบริการที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ พูดง่ายคือคนมีรายได้สูงก็สามารถซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าประเภทสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ เพิ่มมากขึ้นได้นะครับ อย่างเช่นรถยนต์นะฮะ เขาก็จะเลือกซื้อรถยนต์ที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งาน อาจจะสวยงามแล้วก็เครื่องยนต์ดีมีคุณภาพนะครับ ก็จะมีราคาแพงกว่ารถยนต์ที่เราซื้อมาใช้งานมากนะครับ มาดูตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างแรกฝั่งซ้ายจะเป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นผู้มีรายได้สูงนะครับ คนมีรายได้น้อยนะฮะ นี่ตัวอย่างรถนะครับ อาจจะหาซื้อรถมือสองนะครับ เพื่อเอามาไว้ขนสินค้าหรือเป็นทุนในการหากำไรนะครับ หาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คันนี้อาจจะใช้เป็นสิบปีก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนมีรายได้สูงนะฮะ รถเก๋งรถราคาแพงๆนะครับ บางคนอาจไม่ได้ซื้อมาไว้ทำงานด้วยซ้ำนะฮะ อาจซื้อมาไว้เพื่อความสวยงามหรือความชอบส่วนตัวนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณนะครับ บ้านนะครับคนที่มีรายได้น้อยก็อาจจะอยู่บ้าน ที่ มีไปก่อนใช้วัสดุธรรมชาติสร้างไปก่อนนะครับ อาจจะยังไม่มีเงินเพื่อมาต่อเติมนะครับก็ต้องอยู่ไปเพียงเพื่อให้อาศัยอยู่ไปได้นะครับ คนที่มีมีรายได้สูงนะครับ จะอยู่บ้านอาจจะสวยงามเพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับเพิ่มดีไซน์เข้าไป แน่นอนว่าตัวบ้านมีความแข็งแรงทนทานมีราคาที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าก็เหมาะสมกับรายได้ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายคือหาก เรา เลือกสินค้าและบริการนะครับต่างๆที่มันเหมาะสมกับรายได้ของเราก็จะอยู่รอดนะครับ สองนะครับ ราคาของสินค้าแน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการซื้อสินค้าของคนนะครับ เอาราคาของสินค้านะครับถ้าสินค้าราคาถูก แน่นอนผู้บริโภคจะต้องซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่น สินค้านั้นอยู่ในช่วงลดราคาตามห้างสรรพสินค้านะครับ สังเกตได้ง่ายเลยบางร้านแพงมากแต่พอช่วงลดราคาเนี่ยคนเนี่ยเข้าไป ซื้อแล้วนะฮะ นี่อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับถ้าคุณเห็นปกติเอ๊ะอาจจะไม่สนใจไม่ซื้อนะครับแต่เมื่อมีช่วงโปรโมชั่นหนึ่งฟรีหนึ่งนะครับคนอาจจะมาซื้อเยอะขึ้นนะครับผม นี่ก็เป็น เรื่องของราคานะครับที่มีผลต่อคนซื้อนะครับ ต่อมานะครับค่านิยมรสนิยมความเชื่อนะครับ แน่นอนว่าทั้งสามอย่างนี้ก็มีผลที่อยู่เหนือราคานะครับหรือว่าความจำเป็นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ้าวสามอย่างนี้ทำให้คนเรานะครับมีความต้องการสินค้าและบริการ ที่แตกต่างกัน เช่น การเลือกซื้อเพราะ ลวดลายนะครับหรือสีสันที่ตนเองชอบนะครับหรือเชื่อว่าดีกว่านะครับ เช่นคุณชอบสีชมพูนะครับแต่ถ้าหากจะซื้อสีชมพู ที่เป็นสิ่งของสิ่งเดียวกันจะต้องเพิ่มเงินอีก สิบบาทยี่สิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทหรือสองร้อยบาทก็อาจจะตัดสินใจซื้อสีชมพูได้นะฮะทั้งๆที่มันแพงกว่าเพราะว่าความชอบส่วนตัวเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นคุณนะครับมีเสื้ออยู่สามตัวคุณจะเลือกซื้อเสื้อตัวใดนะครับ หนึ่งเป็นเสื้อสีขาวนะครับ บางคนชอบสีขาวก็จะซื้อเสื้อตัวนี้นะครับคนที่เขามีความชอบ อ้าวหรือบางคนชอบลายการ์ตูนก็จะเลือกซื้อเสื้อตัวที่สองนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเริ่มแยกคนออกมาแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ ตอนนี้ เมื่อมีตัวที่สามเข้ามาเอาเป็นลายเกี่ยวกับเกมนะครับอ่าสีเป็นสีดำขาวมีความเท่นะตัวแรกนี่มีความเรียบง่ายตัวที่สองมีความน่ารักตัวที่สามมีความเท่นะครับ ถ้ามีคนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคนแน่นอนครับว่า หนึ่งร้อยคนนั้นจะไม่ซื้อตัวเดียวกันแน่นอนนะครับ ถ้าบังคับให้ซื้อเสื้อทั้งสามตัวนี้ ทั้งสามตัวนี้จะต้องมีคนซื้อที่แตกต่างกันแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวนะครับค่านิยมนะครับรสนิยมต่างๆนะครับ สี่นะฮะการโฆษณานะครับ การโฆษณานี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับนะครับ เป็นกลยุทธ์ของผู้ขายหรือผู้ผลิตนะครับ โดยการใช้เทคนิคการโฆษณาเพื่อชักจูงให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของตนเองนะครับ เป็นการชักจูงอีกทางหนึ่งนะครับ อย่างเช่นโฆษณาในโฆษณาเนี่ยดูโอ้โหน่าอร่อยมาก แน่นอนครับว่าคนก็ต้องอยากลองนะครับ มากกว่าสินค้าที่ไม่มีโฆษณาแล้วเราเดินผ่านเห็นตามท้องตลาดนะครับ มันก็ไม่เชิญชวนให้เราอยากจะซื้อนะครับในส่วนนี้เป็นวิดีโอนะครับที่เป็นตัวอย่างโฆษณาเดี๋ยวผมจะข้ามไปนะครับ ห้านะครับฤดูกาลแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากปัจจัยสี่อย่างที่พูดมาแล้วนะครับฤดูกาลก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เช่นร่ม จะขายดีในช่วงหน้าร้อนและหน้าฝนนะครับหน้าหนาวลมแรงคนจะไม่ค่อยใช้ร่มนะครับร่มก็จะขายไม่ค่อยดีนี่ก็เป็นสินค้าตามฤดูกาลนะครับ ดูความหมายนะครับ ฤดูกาลมีอิทธิพลต่อความต้องการซื้อสินค้าและบริการเช่น ในฤดูหนาว อาหารที่ขายดีก็คือเนื้อย่างนะครับอันนี้เปรียบเทียบสองอย่างนะครับ แต่สินค้าที่ขายไม่ดีคือไอติม ไอศครีมนะครับ แน่นอนนะครับหนาวๆงี้เราก็จะไปกินเนื้อย่างกันนะฮะ ส่วนสินค้าที่ขายไม่ค่อยดีคือไอติมเพราะว่าคนก็อาจจะเป็นหวัดเยอะนะครับ ใช้คำว่าขายไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เลยแน่นอนว่าก็ยังมีเด็กๆกินอยู่แต่ว่าก็น้อยลงนะครับ นี่เนื้อย่างนะครับ หนาวๆอย่างนี้นะครับก็ต้องนึกถึงเนื้อย่างนะครับ คนก็ไปนั่งกินแก้หนาวกันนะครับ ส่วนประเภทไอศครีมบิงซูอย่างนี้แน่นอนครับว่าก็จะขายดีในหน้าร้อนนะครับ เวลาร้อนๆคนก็จะนึกถึงไอศครีมนะครับ ฤดูกาลก็มีผลต่อการซื้อสินค้านะครับ อย่างที่หกนะฮะก็คือ คุณภาพของสินค้าแน่นอนนะครับอีกหนึ่งตัวคุณภาพของสินค้าก็มีผลต่อการซื้อนะครับสินค้าที่มีคุณภาพดี มีมาตรฐานคงทน มักจะจูงใจให้ผู้บริโภคเลือกซื้อนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันของสินค้ามันเยอะมากนะครับมีโลกออนไลน์เข้ามานะครับ คนสามารถซื้อสินค้าได้หลากหลายช่องทางและรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้บริโภคเนี่ยเขาจะเลือกซื้อ สินค้านะครับที่โอ้มีมีคุณภาพนะครับ บอกต่อๆกันมาแชร์ต่อๆกันมาเนี่ยเขาก็จะซื้อเยอะขึ้นนะครับ เช่น iPhone นะฮะสังเกตไหมฮะแพงมากนะครับ ทั้งที่โทรศัพท์มีอีกเป็นหลายร้อยรุ่นนะครับให้เลือกซื้อถูกกว่านี้อีกเป็นสิบเท่าก็มีนะครับแต่ทำไมคนยังซื้อ iPhone เวลาปล่อยออกมาใหม่นะครับทั้งที่ดูนะฮะสเปคสูงสุด iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะฮะ ราคา ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่มันออกรถมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งดาวรถเก๋งได้หนึ่งคันเลยนะฮะ นะครับนั่นก็เพราะว่าคุณภาพของสินค้าเขา ดีนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟน iPhone อยู่แล้วก็คงจะรู้ดีนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี ที่สองในวันนี้นะครับฝากกดแชร์ กดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ อี พี ที่สามต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ